สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่การเรียนภาษาเกาหลีกับครูซันนะคะ วันนี้จะมาสอนกลุ่มคำนามค่ะที่น่าสนใจนะคะ ก็คือคำว่า 마음에 들어요 마음에 들어요 ซึ่งแปลว่า ถูกใจ เป็นภาษาไทยก็คือถูกใจนะคะ โอเค 마음 แปลว่าใจ 들어요 แปลว่าสิ่งที่เข้ามาเนาะ 들어오세요 เข้ามาข้างในเลยค่ะ โอเคไหมคะ เชิญเข้ามาข้างในเลยค่ะเนี่ยค่ะ 들다 เพราะฉะนั้น 마음에 들어요 มันเป็นสิ่งที่ถูก มันเข้ามาในใจเรา ก็คือถูกใจในในความหมายของภาษาไทยนะคะ ถูกมาที่ใจ เพราะฉะนั้น 마음에 ใช้ เอ เสมอ โอเคไหมคะ 마음에 들어요 โอเคค่ะ มาดูวิธีการใช้รูปประโยคของคำนี้กันค่ะ เราจะใช้อย่างเช่น เราจะใช้กับสิ่งที่เราเห็นเป็นครั้งแรกแล้วเราถูกใจเนาะ อย่างเช่นเราไปเจอหมวกเนี้ยค่ะ สมมตินะคะง่ายๆเนาะ หมวกเนี้ยค่ะ แล้วก็หมวกใบนี้เนี่ย มีสไตล์ที่เราชอบพอดีเลย 이 모자가 마음에 들어요 이 모자가 마음에 들어요 มาสังเกตรูปประโยคกันนะคะ คือ 이 모자가 마음에 들어요 สังเกตว่าก่อนหน้า 마음에 들어요 เราต้องการคำที่เป็นประธาน ว่าอะไรหรอที่มาถูกใจเรา อันนี้อย่างตัวอย่างตรงนี้ก็คือ โมจาหมวก หมวกที่มาถูกใจเรา เพราะฉะนั้นหมวกเป็นประธาน โอเคไหมคะ หรือถ้าเกิดสมมติเราจะพูดว่า ฉันถูกใจหมวกใบนี้ โอเคไหมคะ เราก็จะใช้ใส่คำว่า 나는 วางไปข้างหน้า 나는 이 모자가 마음에 들어요 โอเคไหมคะ อันนี้คือวิธีการสังเกตการใช้ตัวชี้เนาะ ซึ่งจะมีความสับสนตลอดอยู่แล้ว ว่าเราจะใช้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้าเกิดสมมติเราแค่จำหลักการว่าตัวนี้เป็นประธาน ตัวนี้เป็นตัวชี้ ตัวเน้นอะไรอย่างเงี้ย เราอาจจะงง หรือว่าเราอาจจะแบบจำไม่ได้ หรือว่าไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นเรามีตรงนั้นเป็นพื้นฐาน แต่เวลาที่เรามาเจอประโยคยาวเนี่ยค่ะ ครูจะแนะนำให้สังเกตแล้วจำค่ะ อย่างคำว่า 마음에 들어요 เราจำว่ามันต้องมาคู่กับอีกา สิ่งที่มาถูกใจเราอันนั้นคือประธาน ไม่ใช่ตัวเราที่เป็นประธานของการถูกใจ โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำให้เราถูกเข้ามาในใจ อันนั้นคือประธานที่เราต้องใช้อีกา เพราะฉะนั้นถ้าเราจำอย่างนี้เนี่ย เราก็จะสามารถแต่งประโยคได้ถูกต้องมากขึ้นเนาะ เพราะอย่างลองจำไว้เป็น pattern ไปเฉยๆค่ะ 나는 이 모자가 마음에 들어요 แล้วเวลาที่เราต้องการเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น อย่างเช่นเราต้องการพูดว่าเราไปเจอผู้ชายแล้วเราชอบผู้ชายคนนั้น หรือว่าวิธีเวลา 소개팅 เนี่ยค่ะ ที่ว่ามีคนเขาแนะนำให้เราไปรู้จักเนาะกับผู้ชาย คือส่วนใหญ่แล้ว 소개팅 เนี่ยเป็นวัฒนธรรมเกาหลีอยู่แล้วว่า เพราะว่าคนเกาหลีส่วนใหญ่แล้วเป็นคนที่ทำงานหนัก แล้วก็จะไม่มีเวลาไปไปเหมือนกับไปเจอไปปิ๊งใครอย่างเงี้ยค่ะ เพราะมัวแต่ไปทำงาน เพราะฉะนั้นการที่จะมีครอบครัวหลายๆอย่างแล้วหลายๆครั้งเขาก็มองว่า ก็คือช่วยช่วยแนะนำช่วยเพื่อนหาคู่อย่างเงี้ยค่ะก็จะถ้าเกิดเรามีคนรู้จักดีๆอย่างเงี้ยเราก็จะอยากจะแนะนำให้กับเพื่อนอีกคนนึงที่เขาก็ดีเหมือนกันให้เขาเป็นคู่กันเขาจะได้สร้างครอบครัวที่สวยงามอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็จะเป็นวัฒนธรรมของ소개팅เพราะฉะนั้นเราก็จะแบบโอเคเธอไปลองไปเจอผู้ชายคนนี้ดูไหมเสร็จแล้ว หลังจากที่เขา소개팅ให้เราเสร็จแล้วเราไปลองเจอดูอย่างเงี้ยค่ะเขาก็อาจจะกลับมาถามมาว่าเป็นไงบ้างคือนำจาอดเตียว ผู้ชายคนนั้นเป็นไง เสร็จแล้วเราสมมติว่าเราเรารู้สึกว่าอืมนิสัยดีนะเราคุยกันถูกคอดีนะอย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถพูดได้ว่านี่คือนำจาก็마음에 들어요คือนำจาก็마음에 들어요ก็คือเหมือนกันค่ะใช้อีกาสำหรับสิ่งที่ถูกใจนะคะ เพราะฉะนั้นเราอันนี้ก็แค่เปลี่ยนจากโมจาเป็นนำจาโอเคค่ะ คือนำจาก็마음에 들어요แบบนี้ อืม หรือสมมติว่าเราไปร้านอาหารอย่างเงี้ยค่ะแล้วเป็นร้านอาหารที่เปิดใหม่หรือว่าเราเพิ่งจะผ่านมาเจออย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็เข้าไปว้าวบรรยากาศดีมากเลย분위기 분위기ที่แปลว่าบรรยากาศเนาะ분위기가 너무 좋아 분위기ดีมากอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ สมมติว่าเราสั่งอาหารมาแล้วเวลาเรากินอาหารอืม 음식 음식 맛이 아주 맛있어요คืออร่อยมากอาหารรสชาติดีอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้น 이 식당이 마음에 들어요โอเคไหมคะ ร้านอาหารนี้ถูกใจฉัน 이 식당이 마음에 들어요โอเคไหมคะเราใช้แบบนี้นะคะ สังเกตนิดนึงวิธีการใช้ก็คือเราไม่ใช้กับสิ่งที่เราเห็นเป็นประจำหรือถ้าเกิดสมมติเรามาที่ร้านค้านี้แทบทุกวันอยู่แล้วเรามากินอาหารที่เนี่ยแล้วคนก็ถามว่าทำไมมากินที่นี่บ่อยๆเงี้ยเราไม่บอกว่า이 식당이 마음에 들어요เราไม่ใช้แบบนี้ค่ะเพราะเราใช้เฉพาะกับสิ่งที่เราครั้งแรก เนาะที่เราไปเจอแล้วเราถูกใจการพูดถูกใจในในของคนเกาหลี마음에 들어요นี้ใช้เฉพาะครั้งแรกค่ะ เราไม่ใช้ กับสิ่งที่เราชอบคำว่าชอบถ้าเราจะแบบเรากินประจำแบบนี้อันนี้ไม่ใช่ถูกใจแล้วค่ะเราเรียกว่าชอบสำหรับภาษาเกาหลีนะคะ ชอบก็คือ좋아해요เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนเป็น이 식당을 좋아해요ก็คือฉันชอบร้านอาหารนี้หรือ สมมติว่าเราใส่หมวกใบนี้เป็นประจำไปไหนเราก็ใส่มันเป็นหมวกตัวเก่งของเราอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่พูดว่า마음에 들어요 이 모자가 마음에 들어요เราจะพูดว่า이 모자를 좋아해요โอเคไหมคะฉันชอบหมวกใบนี้หรือ สามีเราอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเพื่อนเราที่เราคบกันนานๆแล้วก็โอ้คนก็ถามโอ้ไปไหนไปด้วยกันหมดเลยเนาะเธอฉันโอ้ฉันชอบเพื่อนคนนี้ 이 친구를 좋아해요ฉันชอบเพื่อนคนนี้โอเคไหมคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูให้การบ้านค่ะลองตอบมาในคอมเมนต์นะคะว่าประโยคนี้ถูกต้องไหมถ้าเราชอบแม่ค่ะถ้าเกิดสมมติว่าเราเห็นประโยคแบบนี้ ถูกต้องไหมคะ 저는 엄마가 마음에 들어요 ประโยคนี้ถูกต้องไหมเอ่ย 나는 엄마가 마음에 들어요 ถ้าไม่ถูกต้องจะแก้ไขอย่างไร ลองตอบมาในคอมเมนต์นะคะ ไว้เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ